พี่โรดบอกว่ามือที่มองไม่เห็นนะฮะจริงๆแล้วมือที่มองไม่เห็นนี่ไงเห็นแล้วไงบิ๊กจิ๋วนี่ไงสิ่งที่ตามมาก็คือคนที่เสียผลประโยชน์คือใครคนที่เสียผลประโยชน์ก็คือพิธากับพวกของกล้าวไกลนะครับจึงมุ่งในการโจมตีสอวอตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาแต่คราวนี้มาบอกให้สอวอโหวตไปรับบี้ไปเจรจาสอวอสิ่งเหล่านี้หุ้นส่วนคงได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวสนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองนะตอนนี้ก็มีการเดินสายของก้าวไกลโดยเฉพาะพิ่ถาประกาศชัดเจนจะไม่กินแฮวนะแสดงความคิดเห็นแล้วก็ปลุกประชาชนในพื้นที่ต่าง อ้างว่าเป็นการขอบคุณประชาชนในพื้นที่และวางเป้าหมายเดินเข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้วก็มีคนไปให้การสนับสนุนเป็นจำนวนมากราที่สคั ต่อเทียนแห่งความหวังต่อแสงแห่งความหวังรวมกันเป็นแรงเทียนที่เริ่มจะเข้ามาขับไล่อำนาจมืดเข้ามาขับไล่อำนาจเผด็จการแต่คนที่ต้องถือเทียนนำพวกเราไปจะต้องเป็นตัวแทนของพวกเราจะต้องเป็นคนที่แบกความฝันแบกความหวัง แ่อนาคตของประเทศไทยการเป็นคนคนนี้ได้ไม่ได้เลยค่ะและในวันนี้ผิวเชื่อว่าทุกๆกท่านที่มาตากฝนที่มายืนอยู่ตรงนี้ทุกคนอยากส่งพลังบวกอยากส่งแรงใจอยากส่งกำลังใจให้กับผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่จะแบกความหวังของพวกเรา ผู้ชายที่จะแบกความฝันของพวกเราและผู้ชายที่จะเป็นคนนําอนาคตของประเทศสิ่งที่พี่ทาทําน่าสนใจสื่อมวลชนไปตั้งคําถามว่าต้องการปลุกระดมหรือเปล่าก่อนหน้านี้นายพลด้อมส้มนะฮะก็ออกมายืนยันว่าถ้าพี่ทาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็จะจัดม็อบขึ้นมา กล่าวนี้จะเหมือนม็อบมือถือนะฮะก็จะไม่มีแกนนําใครเป็นแกนนําก็จะมีการออกมาเคลื่อนไหวนะครับต่อต้านจะมีการสไตร์หยุดงานเหมือนปี2 5 3 5 35คือพฤษภาธมินตอนนั้นก็ตายกันหลายหมื่นคนนะครับในการแย่งชิงอํานาจแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือพิธาบอกมีเสียง376เสียงเรียบร้อยก้าวไกลก็ปลาใสส่งข่าวไปทั่วมีเสียงแล้ว376เสียง ล่าสุดวิโรธรักนาอดิสรปรากฏว่าสอสอบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์ในรายการเรื่องมาเคลียบายสิโรดมสิโรมนะฮะทางามัิชนทีวีนะฮะในหนึ่งในนั้นก็สิโรมกล้ามไผ่บู์ถามว่าทำไมก้าวไกลมั่นใจขนาดที่ว่าจะได้เสียงนายก,กัมตรีให้กับพิธาลิมจเจริญรัตน นะ,ะวิโรจจับโป๊ะเลยฮะปรากฏว่าบอกว่าเราไม่ได้มั่นใจว่าจะชนะแต่มั่นใจว่าหลักการของรัฐสภาจะได้รับการทํารงรักษาไว้ในคราวนี้เพราะสวหลายท่านชัดเจนว่าไม่ได้ชื่นชมพักก้าวไกลแต่จะเลือกยกมือให้เพราะเคารพเสียงประชาชนรักษาหลักการรัฐสภานะครับเขาบอกว่าณนะวันนี้ ถ้าไม่มีมือที่มองไม่เห็นนะฮะไม่มีอำนาจมืดของกลุ่มอำนาจเก่าที่ยังหวงไปดำเนินการที่ไม่เหมาะสมกับสอวเชื่อว่า13กรกฎาคมนี้พิธาจะรับความไว้วางใจให้ำดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยแต่ถ้ามีอุบัติเหตุต้องมาจากอำนาจนอกระบบและขบวนการอำนาจเก่าที่ไม่คำนึงถึง ประโยชน์ของประเทศชาติวันนี้คงจับโปได้แล้วนะฮะผมพูดมาตลอดเสียงไม่ถึงนะฮะสามเจ็ดหกอ่ะโมกันทุกวันเลยถึงเรียบร้อยเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนวันนี้วิโรดออกมายอมรับเสียงไม่ถึงนะครับพอเสียงไม่ถึงปุ๊บบิโรดก็โทษว่าถ้าแพ้เนี่ยจะต้องเป็นเรื่องของอำนาจมืดมือที่มองไม่เห็นนะอำนาจเกา่า โยนไปนู่นเลยนะ,ะแต่ปรากฏว่าแก๊งดอมสมพากันขนไปหาพลเอกชวลิตนะ,ะมือที่มองไม่เห็นนะฮะมือมือดนะฮะบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญไม่ได้มีอํานาจอะไรเลยนะ,ะแล้วก็ที่ผ่านมาก็ไปโจมตีทหารมาเป็นผดเด็จการก็ไปขอพลเอกชวลิตพลเอกชวลวิตก็ไปเจราจาทางลับรับปากเจราจานี่ไงมือที่มองไม่เห็นของจริง นะครับเอาละที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคงเป็นคําตอบมนนะวีโรทยอมรับเองเสียงไม่ถึงนะและอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยอ้ามหลักการโน,โนนี่นั่นสวเขา,าออกมาตอบโต้แล้วไม่จริงเขาไม่เคยพูดนะฮะว่าเป็นแบบนั้นแลีกอย่างในเรื่องของเอกสิทธิ์ของสว,าวาบางคนก็สนับสนุนบางคนก็ไม่สนับสนุนนะฮะก็มีรายงานว่าลูกน้องบางคนของพลเอกชวลิตนะที่เคยทํางานให้นะฮะก็จะโหวตให้ ปรากฏว่ายังไงก็พลเอกเฉลิมไปเจรจาให้เนี่ยมือที่มองไม่เห็นของจริงนะครับเริ่มมองเห็นแล้วว่าใครคือมือที่มองไม่เห็นอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เขาไม่ได้พูดความจริงนะครับที่ผ่านมาโอ้ยเสียงพอแล้วโนนนี่นั่นทาไมฮะในเชิงกรวยุทธงั้ถ้าเสียงพอไม่ต้องปลุกประชาชนนี่ตอนนี้เสียงไม่พอก็เลยไปหลอกประชาชนเป็นพื้นที่พื้นที่ต่างๆเพื่ออะไรเสียงไม่พอปุ๊บก็ จะลุกคือขึ้นมานะเพื่อดําเนินการนะครับเต็มรูปแบบนะซึ่งการดําเนินการเต็มรูปแบบเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวสไตร์หยุดงานนะเกิดขึ้นเอาละเรื่องนี้จับตามองให้ดีแต่ทราบว่าจ,จนถึงขณะนี้เสียงยังไม่พอการโหวตวันที่ส3บสาเขาก็เตรียมต่อวันที่19จากสิก็จะไป20ต่อนั่นหมายวามว่าจะโวตพิธา3ยกเลยถ้าไม่ได้ทัามยกก็พิธาก็จบกันนะซึ่งตอนนี้ ทักษิณก็เร่งเกมเพื่อให้จบพิธาภายในเดือนกันกรกฎาคมให้ได้ไปลายปลายเดือนกรกฎาคมก็จะได้เป็นทีของเพื่อไทยเพื่อไทยตอนนี้เขาบอกว่าเขาเตรียมพร้อมมาเยอะละซึ่งก็มีรอยงานนะบอกว่ามีการเตรียมสอวอไว้อย่างน้อย20คนนะเพื่อจะโหวตให้ทางฝั่งเพื่อไทยนะเป็นนายกตรีก็น่าจะเป็นเศรษฐาหรือองคงอิงตอนนี้เขาพยายามเซฟองคงอิง แต่ที่สุดของมันก็คือว่าทักษิณก็ต้องการให้ลูกของตัวเองนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ที่มันจับโปะได้วันนี้นะครับก็คือว่าสรุปเสียงของก้าวไกลยังไม่ถึงพอที่จะให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีพิธาบอกจะไม่กินแห้วพยายามสร้างความหวังสร้างความหวังเชิญกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วหวัง,งว,ว่าประชาชนจะมาช่วยเพื่อแย่งชิงอํานาจพีโรดบอกก่ามือที่มองไม่เห็นนะฮะ จริงๆแล้วมือที่มองไม่เห็นนี่ไงเห็นแล้วไงบิ๊กจิว๋วนี่ไงสิ่งที่ตามมาก็คือคนที่เสียผลประโยชน์คือใครคนที่เสียผลประโยชน์ก็คือพิธากับพวกของกล้าวไกลนะครับจึงมุ่งในการโจมตีสวตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาแต่คราวนี้มาบอกให้สวโหวตไปรับบี้ไปเจรจาสวสิ่งเหล่านี้หุ้นส่วนคงได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นเกมนี้ผมเรียนแล้วไงฮะหลังเลือกตั้ง จะบีบหัวใจแต่พิสูจน์คนดีขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอศักด์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ให้ถวายพระพรวารางคูณเลลงะวันสุราชายสูนย์เดิมจำคูณพระเจ้าแผ่นดินสินกรแผ่นดินไทยในรัชกาลที่สิบทรงอุทิศ สืบสารงานพระพราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธามีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ขุมครองปกปักรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิพพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระราชพิธีปรมราชาพิเศษครบพลังศักดิ์สิทธิ์ธาเป็นพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดี ศีสินมหาวัชิราลงกรมหิสอนภูมิพลราชวรางคูกิติสิริสม,มูณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบตร,ราชวรโรดมบรรมาธาบพิตรพระวชิระกล้าวเจ้าอยู่หัวโเดชะาทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังรมโพยพระบารละมีนำกาตร่นไปรบบัสโดนเกิดร้อนนะแห่งหุนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตาทรงเป็นกษัตริย์จอมพับเปลี่ยงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอา,าสาทรงเป็นกษัตริย์ดวงใจของไทยประชาสทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนักราเนือยิ่งสิ่งใด